มหาเวทผนึกมารตัวหลุด สองร้อยหกสิบสาม มังงะในตอนนี้นั้นจะมีชื่อตอนว่า Inhuman Martial Shinjuku Showdown Part สามสิบห้า เมื่อตัวของโคสึยูตะสามารถยิงมุราสกิไปได้ ภาพของมังงะก็ได้ตัดมาที่ข้างนอกของพื้นที่ไร้มาตา ที่ในตอนนี้อาณาเขตขนาดเล็กของโคสึยูตะก็ได้แตกออกและพังทลาย และจากนั้นตัวเราจะได้เห็นว่าตัวสุคุนะได้กระโดดออกมา จากนั้นตัวสุคุนะเนี่ยก็ได้คิดในใจ ไอ้เจ้าวาโคสึนั่นทำลายอาณาเขตของตัวเองไปด้วยงั้นเหรอ เป็นเพราะว่าการยิงมุราสกิตะกี้ยังไม่คุ้นชินกับท่านั้นงั้นสินะ และจากนั้นภาพก็ได้ตัดมาหาฝั่งของยูตะที่ในตอนนี้นั้นตัวของยูตะโทโดและยูจิทั้งสามคนเนี่ยก็ได้พุ่งออกมาจากกลุ่มควันพร้อมกัน จากนั้นเสียงของโทโดก็ได้พูดออกมา เน่อาโคสึถ้าเกิดตัวนายอยากโจมตีแล้วก็ไม่ต้องคิดว่าพวกเราในตอนนี้เนี่ยจะโดนลูกหลงถ้าเกิดตัวนายสามารถกู้คืนพลังงานคำสาปได้แล้วล่ะก็ ตัวนายอยากยิงมุราสกิเท่าไหร่นะก็ยิงมันเลย เพราะว่าฉันกับบาเทอร์จะหลบมันด้วยอาคมบูกี้วูกี้เอง และจากสถานการณ์ในการต่อสู้ครั้งนี้ฝั่งของเรียวเมนสุคุนะกลับตกอยู่ในที่นั่งลำบากอีกครั้ง เพราะเมื่ออาณาเขตของสุคุนะอย่างอารามส่งซ่อนมาได้พังทลายลงไปทำให้นะตอนนี้ตัวของสุคุนะไม่สามารถใช้อาคมได้ชั่วคราว แต่ว่าถึงแบบนั้นกลับไม่ใช่เพียงแค่นั้น จากนั้นภาพก็ได้ตัดมาหาตัวของโคสึยูตะที่ในตอนนี้ตัวเขานะฮะกลับวิ่งไปหาสุคุนะ แต่เหมือนร่างกายของอาจารย์โกโจนั้นก็ได้ฟุบลงไปกับพื้น ซึ่งเหตุการณ์นี้นั้นเกิดจากพลังอาคมของเคนจาคุที่ตัวของโคสึยูตะได้ทำการก๊อปปี้ไว้ มันได้ถูกใช้งานอย่างหนักเมื่อโคสึยูตะนั้นใช้ความสามารถในการกางอาณาเขต ดังนั้นแล้วอาคมย้ายสมองเคนจาคุมันจึงได้ถูกยุติไปก่อนหมดเวลา ห้า นาที จากนั้นตัวของยูตะที่ได้ฟุบลงไปกับพื้นเนี่ยก็ได้คิดในใจ ในตอนนี้ริกาจังไม่ได้ครอบครองร่างนี้ เพราะฉะนั้นแล้วอาคมก๊อปปี้นะจึงไม่สามารถใช้งานได้ และเมื่อตะกี้อาณาเขตเราได้พังทลาย คุณใส่ไร้ขีดจำกัดร่างนะจึงได้ถูกตัดออกไปชั่วคราว ดังนั้นแล้วนะตอนนี้ตัวเราจึงได้คิดว่าอาคมเคนจาคุนะสามารถใช้งานได้อยู่ เพราะว่าตัวเคนจาคุเองก็สามารถใช้อาคมของตัวเองต่อได้ หลังจากที่ได้มีการกางอาณาเขตไปแล้ว ดังนั้นแล้วเจ้าเคนจาคุนั่นต้องมี trick อะไรสักอย่างแน่ แต่ว่าถึงแม้เราจะก๊อปปี้อาคมมา เราก็ไม่สามารถอ่านความทรงจำจากส่วนนั้นได้จากนั้นภาพเนี่ยก็ได้ตัดมาหาโทโดที่โทโดนะฮะก็ได้หันมาหายูตะถึงขีดจำกัดแล้วงั้นสินะอะโคสจากนั้นตัวของโทโดเนี่ยก็ได้หันมาหาเรียวเมนซุคุนะ อย่างที่ได้คาดไว้นะตอนนี้ราชาคำสาปไม่ได้มีการสูญเสียกระแสของตัวเองเลย หลังจากที่ได้ต่อสู้กับโคสึยูตะไป สิ้นสุดความคิดนั้นตัวของซุคุนะนะฮะก็ได้ง้างหมัดใส่โทโด โคคุเซน โดยที่การต่อยของสุคุนะหมัดนี้นั้นเป็นการต่อยโดยเครื่องไวบาสแลบของโทโดเข้าอย่างจัง จนในตอนนี้นะฮะตัวสั่นของเครื่องไวบาสแลบเนี่ยก็ได้พัง และจากนั้นภาพของงะก็ตัดมาหาตัวของยูจิที่ยูจินั้นกำลังพุ่งมาทางขวาสุคุนะ แต่เมื่อสุคุนะได้หันมาหายูจิทางฝั่งของโทโดนะฮะก็ได้สั่นเครื่องไวบาสแลบทำให้ตำแหน่งของสุคุนะกับยูจิก็ได้ทำการสลับกัน จากนั้นภาพก็ได้ตัดมาหาโทโดอีกครั้ง <coughs> การโจมตีโคคุเซนตะกี้ ตัวเรานะช้าเกินไป แต่ว่าถึงแบบนั้นแล้วบทบาทฉัน มันจะไม่จบแค่นี้ และจากนั้นภาพก็ได้ตัดมาที่ฝั่งของยูจิที่ยูจินะฮะก็ได้ต่อยหน้าสุคุนะ จากนั้นตัวของโทโดเนี่ยก็ได้คิดในใจต่อ ความเข้มข้นของพลังงานคำสาปที่ตัวของโคสึยูตะได้ทิ้งไว้ สิ่งนั้นเลยคือ ชิ้นส่วนของอาณาเขตที่ได้แตกสลาย และในตอนนี้ชิ้นส่วนพวกนั้นยังคงปรากฏอยู่ ดังนั้นแล้วจนกระทั่งตอนนี้ ไม่มีอะไรเหมาะสมไปกว่าบูกี้บูกี้อีกแล้ว สิ้นสุดความคิดนั้นโทโดนะฮะก็ได้สั่นเครื่องไวบาสแลบอีกครั้ง แต่ว่าการสั่นในครั้งนี้นั้นโทโดเนี่ยก็ได้ใช้เครื่องที่ได้เหลืออยู่เนี่ยกระแทกใส่หัวตัวเองให้ได้เกิดการสั่นเกิดขึ้น จากนั้นร่างของยูจิเนี่ยก็ได้ทำการสลับกับชิ้นส่วนของอาณาเขตที่ได้แตกสลายทำให้ในตอนนี้ตัวของสุคุนะก็ได้เห็นยูจิเหมือนกำลังแยกร่างอยู่ และตัวของโทโดก็ไม่รอช้าใช้ปากของตัวเองกัดเครื่องไอบาสแลบเพื่อหยุดการสั่น จากนั้นภาพก็ได้ตัดมาหาตัวของยูจิที่ยูจิเนี่ยก็ได้ง้างหมัด และจากนั้นเขานะฮะก็ได้ต่อยเข้าใส่เอวสุคุนะอย่างแรงมันไม่สำคัญว่าจะต้องทำอีกกี่ครั้ง เพราะฉะนั้นแล้ว ตื่นได้แล้วฟุชิงุโรโดยขณะที่ตัวของยูจินั้นได้ต่อยสุคุนะ ตัวของยูจิเนี่ยก็ได้ใช้อาคมไคในการตัดเฉือนร่างสุคุนะด้วย ซึ่งตัวสุคุนะที่โดนการโจมตีเองเนี่ยก็รู้ตัว สิ่งนี้เลยคือข้อจำกัดของเป้าหมายการโจมตี สิ่งที่ไอเด็กโง่นี่ใช้ในการโจมตีใครเลยคือ ขอบเขตของวิญญาณระหว่างตัวเราและฟุชิงุโรจากนั้นตัวสุคุนะที่โดนต่อยเนี่ยก็ได้กระเด็น ไม่ผิดนะไอเด็กเวรนี่ทำข้อจำกัดในการโจมตีทำให้พลังอาคมที่ได้โจมตีตะกี้มีความแม่นยำในการโจมตีด้านวิญญาณมากขึ้นเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดเรายังรับการโจมตีแบบนี้ต่อแล้วก็ ซึ่งเมื่อสิ้นสุดความคิดนั้นอยู่ๆตัวสุคุนะเนี่ยก็ได้อาเจียนนิ้วของตัวเองออกมา และเหมือนนิ้วที่สุคุนะได้อาเจียนออกมา นั่นคือนิ้วที่สุคุนะได้ทำการยัดใส่ปากของเมโอมินั่นเอง และจากนั้นตัวสุคุนะเนี่ยก็ได้บี้นิ้วเขาและเขานะฮะก็ได้กินมันอีกครั้ง ถ้าเกิดเราโดนมันโจมตีอีกแล้วก็ เราไม่สามารถประคองร่างกายนี้ได้นะ จากนั้นขณะที่สุคุนะกำลังกระโดดขึ้นบนตึกตัวของยูจินะฮะก็ได้ใช้มือเขาใช้พลังอาคมไคในการตัดเฉือนตึกพวกนั้นทำให้ตอนนี้สุคุนะเนี่ยก็ได้ร่วงมา และขณะที่สุคุนะนั้นกำลังร่วงตัวของยูจิเนี่ยก็ได้ง้างหมัดซ้าย และตัวของสุคุนะเองเนี่ยก็ไม่อยู่เฉยเพราะตัวสุคุนะนะฮะก็ได้พุ่งตัวมาและหลบการโจมตี จากนั้นเขาเนี่ยก็ได้ต่อยเข้าใส่ยูจิแทน ถ้าไม่โดนการโจมตีก็ไร้ซึ่งปัญหาอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นแล้วปัญหาที่มีอยู่ในตอนนี้เลยคือ ไอ้เจ้าเครื่องไวบาสแลบอาคมบูกี้วูกี้นั่น ถึงแม้ว่าในตอนนี้เจ้าเครื่องน่าจะพังไปบ้างแล้ว แต่ถ้าเกิดไม่สามารถสัมผัสได้ว่าเป็นแขนซ้ายจริง ๆ การสลับหรือว่าอาคมก็จะไม่เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นเราลองสลับได้เลย ฉันจะจับจังหวะมันเอง สิ้นสุดความคิดนั้นโทโดนะฮะก็ได้ใช้แรงเหวี่ยงเครื่องไอบาสแลบขึ้นฟ้า ขณะที่เครื่องไอบาสแลบนั้นกำลังสั่นอยู่สุคุนะกับยูจิก็ได้จ้องมองหน้ากัน ไอ้เจ้าหมอนั่นยังไม่ได้สลับงั้นสินะ และเหมือนขณะที่สุคุนะนั้นกำลังจับจ้องยูจิอยู่วินาทีนั้นเครื่องไอบาสแลบก็ได้หยุดสั่น และคนที่ได้ถูกสลับตัวมาเลยคือฮานะคุรุสึหรือนางฟ้า ที่เขานั้นถูกสลับตัวกับชิ้นส่วนของอาณาเขตที่โคสึยูตะได้กางและแตกออก จากนั้นฮานะคุรุสึที่อยู่กลางหัวสุคุนะเนี่ยก็ได้ตั้งท่าในการเป่าแตร และจากนั้นภาพของมังงะจะมีการ flashback ย้อนกลับมาในช่วงการวางแผนการ อาคมของโทโรได้ทำการปรับเปลี่ยนตามข้อจำกัดเขาตามเครื่องไอบาสแลบที่ได้เกิดขึ้น จากนั้นก็ได้ตัดมาในช่วงการวางแผนอีกครั้งเสียงของยูตะเนี่ยก็ได้พูดออกมา จริงๆแล้วภารกิจเรานะมาจบลงตรงที่สามารถปลดผนึกอาจารย์โกโจซาโตรุออกมาจากผนึกโกคุมงเคียวได้ จากนั้นฮานะเนี่ยก็ได้ถามกลับ แล้วถ้าเกิดเป็นแบบนั้นฟูชิงุโระเมงุมิล่ะจะเกิดอะไรขึ้นกับหมอนั่น จากนั้นตัวของยูตะก็ได้ตอบกลับ ต้องขอโทษด้วยแต่ว่าคำตอบนั้นนะไม่ได้ขึ้นอยู่กับเรา บางทีแล้วคำตอบนั่นนะอาจจะขึ้นอยู่กับคุณ ก็อย่างที่ผมได้มีการบอกไปว่าในความเป็นจริงแล้วในการต่อสู้ครั้งนี้นะคุณไม่มีความจำเป็นต้องร่วมการต่อสู้ ถึงแม้ว่าตัวผมนั้นจะแพ้ในการกางอาณาเขตก็ตาม แต่ว่าผมจะพยายามในการแก้ไขสถานการณ์ เพื่อไม่ให้คุณฮานะคุณรู้สึกต้องร่วมการต่อสู้ครั้งนี้ แต่ว่าถึงแบบนั้นแล้ว ผมอยากให้คุณใช้บันไดแห่งโยคอฟในการปลดปล่อยอีกครั้ง เพราะว่าการใช้งานบันไดแห่งโยคอฟนั่นพวกเราคิดว่ามันสามารถแยกวิญญาณของฟูชิงุโระกับสุคุนะออกจากกันได้ และในช่วงท้ายผมจะอาศัยจุดแข็งแกร่งของอาคมผมในการเข้าโจมตี สิ้นสุดคำพูดนั้นฮานะเนี่ยก็ได้งง ความแข็งแกร่งของอาคมก๊อปปี้งั้นเหรอ จากนั้นตัวของยูตะก็ได้พูดต่อ เพราะว่าคนส่วนใหญ่นะจะจดจำเกี่ยวกับอาคมก๊อปปี้ที่ได้มีการถูกบันทึกไว้ และเพราะแบบนั้นคนพวกนั้นจะลืมเจ้าของอาคมที่ถูกก๊อปปี้มา ซึ่งพวกเขาเหล่านั้นจะมีการคิดเกี่ยวกับพลังงานคำสาปที่ถูกก๊อปปี้ในคลังของผม และก็ระแวงเกี่ยวกับการใช้งาน แต่ว่าถึงแบบนั้นแล้วพวกเขาจะลืมพิจารณาเกี่ยวกับอาคมที่ได้ก๊อปปี้มาจากเจ้าของเดิม ว่าในความจริงแล้วเจ้าของของพลังอาคมเดิมนะก็สามารถใช้อาคมได้เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นแล้วอาคมผมนะคือการก๊อปปี้ไม่ใช่การขโมย ดังนั้นแล้วจุดแข็งของมันโดยพื้นฐานเลยคือ เราสามารถถือไพ่ในมือได้สองใบพร้อมกัน และจากนั้นภาพของมังงะก็ตัดมาที่การต่อสู้อีกครั้งสุคุนะตอนนี้เนี่ยก็ได้หันหลังไปหาตัวของฮานะคุรุสึ จากนั้นเสียงของฮานะก็ได้พูดออกมา ปลดปล่อยพลังงานคำสาปขั้นสูงสุด บันไดแห่งโยคอบ และแล้วมังงะเรื่องมหาเวทผนึกมารตอนที่ สองร้อยหกสิบสาม ก็ได้จบลงไป มังงะในตอนหน้านั้น สองร้อยหกสิบสี่ นั้นจะมาในวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม ถูกต้องแล้วนะฮะ เกะเกะของงดมังงะ หนึ่ง อาทิตย์นั่นเอง เพราะฉะนั้นแล้วนะฮะ เราจะมาเจอกันอีกทีใน สอง อาทิตย์ข้างหน้านะครับผม ส่วนในวันเสาร์นี้นั้น ถ้าเกิดผมไม่ติดธุระอีกนะ เราเจอกันกับคลิปวิเคราะห์ในวันเสาร์แน่นอน และวันนี้ขอลาไปก่อน ใครชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ครับผม บ๊ายบายนะฮะ บันไดแห่งโยคอฟ